ใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็ว ต้องร้านนี้เลยนะครับ Over Top Up ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile พี ยู บี จี ไส้กรอกหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมาย มีโปรโมชั่นให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะครับ สนใจคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ Let's go.
โรท็อกไหมเราอะ
อืมรอรอรอ
จำได้ไหมรอบโรท็อกรอบนั้นอะ stream ที่แล้วอะ
ทำไมเหรอ
เฮ้ยกินข้าวให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยพูด
อืม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรารอข้าวคุณผู้ชมเพื่อให้เดี๋ยว กินข้าวข้าวข้าว stream งานเราเรานั่งอัพกันเลยเฮ้ยเดินตามโดด
บ้านนี้อยู่อยู่บ้านเดียวกันหมดเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย
คุณไม่แย่งกับผมนำโดดเออผมไม่ผิด
โอ้โห
I need a weapon.
นี่บ้านนี้นะหอมเนี่ยบ้านเนี่ย มีแต่คนอยากเข้า
ตอนนี้ผมได้ชุดประจำใหม่แล้วไอ้ชุดขาวไอ้ชุดประจำใหม่เมื่อก่อนจะเป็นไอ้ชุดซีซั่นไอ้ชุดสีม่วง
ชุดขาว อันนี้ได้ชุดสูทละชุดสูทติดเวลาอยากได้ชุดสูทตัวเนี้ยมันเวลาแบบใส่แล้วมันเหมือนยิงแม่นขึ้นว่ะเพื่อน <laughs> มันเกี่ยวไหมวะ
เกี่ยวเหรอวะคุณผู้ชมไม่เกี่ยวนะ
ไม่รู้อ่ะ ใส่ชุดนี้แล้วรู้สึกว่ามัน การมองการอะไรมันดูดี
ไอ้นี่มัน skill ใจครับ
เออมันมันหยุดมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็น
ทางใจ
เออทางใจอ่ะ สบายใจ
มีมี damage ทางใจครับ
<laughs> damage ทางใจ ตั้งแต่ใส่ชุดนี้มาแบบยิงแบบเออยิงมันเดแต่ใส่ชุดอื่นที่ตายรัว
ชุดเติมแพงๆอย่าง เอ็ม โฟ อย่างผมเนี่ยเติมมาอย่างขนาดนี้ก็บอกว่าก็มี damage เหมือนกันนะ damage ทางเมียอะไร เราเติมแล้วเราแบบว่า ขอแล้วขอ
ๆนะ
เติมก่อนแล้วค่อยมาขอเออ
เติมก่อนแล้วค่อยของ <laughs> ให้อย่างนี้ก็ได้ปะ
ทุกคนจำไว้ถ้าเราเป็นผู้ชายแล้วเรามีแฟนนะถ้าเรากลัว แล้วเราไม่เติมก่อนเราจะได้แค่กลัวเราจะได้แค่โดนด่าเว้ย แต่ถ้าเราเติมแล้วค่อยไปขอเขาเราจะได้ของแน่ๆเลยเว้ย
อ๋อ ขนมวีเคแบงค์แต่วันโดให้ไม่ได้อะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโดฮะ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยโด
Okay.
ไม่โดนเยอะครับไอ้ปุงบอกขอหมดบัญชีเลย
ใช่ไหม
ไม่เอาเยอะครับไอ้ปุงบอกขอหมดบัญชีเลยครับ
เย้โรดชีเลยอะสุดจริง
เลิกแล้วการ
คือมัน
จี ที เอ
โลเพด้วยนะ
เพื่อน ขึ้นแคปซูลกัน
ฮะ
ขึ้นแคปซูลกันเถอะ
เพื่อนว่าอะไรนะ
เพื่อนว่าอะไรนะ <laughs> ไม่ได้ยินเหมือนกันเสียงเบาจัดอะ
ขึ้นแคปซูลกันเถอะพี่ชาย
ฮะ
อะฮะ
อะไรนะ
เพราะว่าเราเร่งเสียงสุดแล้วนะ
เดี๋ยวเพื่อน
พี่ชาย
เฮ้ยพี่ชายเรียกใครอ่ะ
แคปซูลจะเปิดแล้ว
อ๋อประตูจะเปิดแล้ว <laughs> โอ้โห
อ๋อไปซื้อแคปซูล
ใช่ใช่ใช่ เย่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 
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้ ว่า
เปิดแล้วมาเร็ว
อ๋อโอเคโอเค
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเคโอเค
อ๋อเฮ้ยสาวๆไม่ได้เลยนะแต่ละคนนี่ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับไม่ไม่ได้รอฟังครับไม่ได้รอ
อย่าเพิ่งกดนะ
ประตูจะเปิดแล้ว
ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาฟังเลยครับไม่ได้ตั้งหน้าอยากฟังเลยเปล่าครับผมไม่ใช่คนอย่างนั้นครับคุณผู้ชม
ฟังลูก จะลงแล้วค่ะ
มันมันมันจะไปไหนครับเนี่ย
มันจะไปบนยานนะคะแล้วก็ไปเก็บ
ข้างบนไปเก็บเหรียญ
เก็บเหรียญ
ใช่ใช่
อ๋อ เฮ้ยเพื่อนเราจะออกนอกอวกาศไหมเนี่ย
ออกเลย let's go
Life protection device has
Let's go อันแน่ทุกคนมาดูถึงตอนนี้ชอบกันใช่ไหมล่ะเขินกันใช่ไหมล่ะกด Like กันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ